กีตาร์มาแล้วก็นั่งเล่นเพลงเขาหนึ่งเพลงนะครับผม นั่งแอร์เอเชียทุกวัน โหลดไม่ได้สักวัน กระเป๋านี้ มาสนามบินตั้งแต่ตีสี่ ให้ผมเข้าไปได้ไหมพี่ สุดสวย จึงอยากจะขอ ร้องเพลงนี้ให้พี่นะจ๊ะ เพื่อพี่จะรับความรู้สึกดีจากผมไป หากผมได้เข้าไป จะร้องเพลงให้ฟังอีก แล้วค่อยโทรมานะ 0835786744 ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น ล้อเล่น เกินไปแม่ กัปตันผู้ขับเครื่องบินเดินมาตบหัวเพี้ย นี่มึงจีบแอร์กูเหรอ พูดไงอ๋อโทษครับโทษครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่